ใครที่มีเศษไม้พาเลทน้อยๆเหลือแบบนี้ อย่าเพิ่งเอาไปทำฟืน เอามาทำลิ้นชักก็ได้ แค่ทากาวก็ไม้แล้วก็เอามาต่อกันแบบนี้ทำให้เป็นกล่องสี่เหลี่ยม แล้วก็ใช้แคมล็อกให้มันอยู่ทรง รอกาวแห้งหรือให้มันเซ็ตตัวจักแป๊บ เจาะนำก่อนยิงสกรูไม้มันจะได้ไม่แตก เจาะแล้วแล้วก็ยิงสกรูลงไปเลยนี่เจาะแค่สี่รูก็พอทำทั้งสองฝั่งให้เหมือนกัน แล้วแล้วมันก็จะออกมาเป็นทรงนี่เลย ยังไม่พอไปงัดเอาไม้พาเลทมาอีกไม้พาเลทที่ใช้ก็เป็นไม้พาเลทเก่าๆแบบนี้แหละ ตัดอีก2ท่อนเล็กๆ ขนาดความยาวก็เท่ากันกับกล่องที่เราทำไว้เลย แล้วก็ทากาวเหมือนเดิมโปะลงไปเลยเพื่อความเหนียวแน่นเอาไม้2แผ่นมาแปะเลยที่นี่ล็อกด้วยแคมเหมือนเดิม2อันเลย เจาะนำกันไม้แตกแล้วก็เพื่อความสวยงามคือเก่านั่นละจะเจาะกี่รูก็ได้ เอาให้มันอยู่เด้อแล้วเราก็ยึดสกรูลงไปเลย เราจะใช้สกรูข้างละ4ตัวก็พอ แค่นี้ก็อยู่แล้ว โอ้ เครื่องมือคนพ่อบ้านนี่ดีแท้ๆยิงลงไปจวดๆเสร็จเราก็เอาแคมล็อกออกทีนี้ แล้วเราก็ยึดสกรูเพิ่มตรงข้างๆนั่นอีก อันนี้เราก็เจาะนำไปก่อนแล้ว นี่เป็นรูปเป็นร่างแล้วที่นี่เหลือแค่ติดมือจับบัดที่นี่แล้วก็เจาะแค่2รูยึดสกรูติดกับมือจับเลย มือจับที่ใช้ก็เป็นมือจับจากตู้รองเท้าเก่า เก็บไว้เพื่อได้ใช้ประโยชน์ แล้วเราก็แซะลองตรงขางเลย ทั้งสองขางที่นี่ แล้วเราก็ติดตั้งเลยนั่นคุณพ่อบ้านเอามาเกาะไว้ก็โลมวนสายไฟอีกแหละห้องช่างยังไม่มีก็ทำแบบนี้ไว้ก่อน ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองเอาไปทำใช้ดูเด้อโอ้อย่างดีเลย มีลิ้นชักไว้เก็บของอันน้อยๆโคโลเคเลแล้ว